สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูบ้านหลังใหม่นะครับ เอ่อ หลังที่หลังที่เท่าไหร่นะ
รกน่าดูเลยบ้าน
มันมันสุดยอดอะ ตัดต้นไม้ต้นไม้
ฟ้านี่ของลุงไหม
โอ้ หลังคา
แล้วนี่เพราะ
ห้องน้ำ
เอาแล้วข้างหน้าใครเขารื้อให้เราอ่ะ
อะไรใครรื้อ
เนี่ยที่โล่งๆอ่ะ
เขาไอ้ข้างบ้านเขาเคลียร์ออก
ข้างบ้านเขาเก็บของของเขาไปเหรอ
อืมอืม นี่นี่มาดูนี่
อ๋อมานี่
ที่ผมแงะแงะเข้ามาช่องนี้
เนี่ยรากไม้มันชอนชัยเข้ามาถึงข้างใน
ลากใส่ทำแตกหมดเลย
โอ้โห ไซจริงๆ มันซ้อนไซ โอ้ นี่ อ่า อันนี้ดูไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อมันออก เนี่ยตัดแตกเลย กำแพงแตกเลย ตรงนี้ก็ต้องเอาออก แล้วก็ต้องผ่าใหม่นะครับ ดู
นี่ลากใส่เลื้อยเข้ามาในนี้เลย
ต้นไม้เนี่ย ไทรใหญ่มาก โอ้โห นะ วันนี้เดี๋ยวลุงจะตัดให้ผมนะ
นี่นาสูงนะปาโอ้ปลาปลาเป็นทาซานโอ้โห
นี่นะครับ ก็มาดูข้างนอก อันนี้คือหลังบ้านนะครับ แล้วมีต้นไทรใหญ่มากนะครับ จริงๆอะผมชอบต้นไม้นะ ผมไม่อยากตัดเลย ถ้ามันไม่มาทำบ้านพัง เออ เนี่ย ผมขอดูมุมไกลๆนะ ถ่ายรูปก็สวยนะครับ ร่มรื่นน่าอยู่มากเลย เนี่ย สูงขนาดนู้น นี่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ตัดเนี่ย มันจะทำให้กำแพงเนี่ยพังหมดเลย ทั้ง ทั้งบ้านของเรา แล้วก็บ้านของคนที่อยู่ด้านข้างด้วยนะครับ ขนาดห้องของแต่ละหลังเนี่ยก็กว้างประมาณ หกถึงแปด เมตรนะ แต่ว่าเนี่ยต้นไม้อ่ะมันแผ่ไปเกือบทั้งห้องเลยนะครับ แล้วก็ลามไปถึงอีกหลังนึงด้วย และตอนนี้นะ ฐานของมันเนี่ยกว้างมากนะครับ วิธีการคือใช้เลื่อยยนต์น่ะตัดลงมา ฝาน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  ออกมาในส่วนที่มันติดกับกำแพง จากนั้นต้องใช้น้ำยาฆ่าตอนะครับ เพื่อที่ให้มันไม่ต้องกลับขึ้นมางอกอีก ไม่งั้นก็ต้องมาตัดตัดอยู่ตลอดเวลา อันนี้นะครับคือภาพก่อนทำ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ มาดูหน้าบ้าน
ใช่
อันนี้บ้านที่แบบซื้อ
มันก็ ชัยไปหมดแล้ว
แล้วต้นไม้อะมันขึ้นมานู่นนะครับ
ปูนในบ้านแตก
แล้วตัดข้างล่างไม่ได้นะครับ
รากมันคลอน
ไม่งั้นมันจะล้มต้อง
มันชอนกัน
ปีนขึ้นไป บนนู้นนะครับ แล้วค่อยๆลอนกิ่งลอนกิ่งลงมาเรื่อยๆ
เพราะว่าอันเล็กๆตั้งแต่แรกเราก็เอาออกเนาะได้เนาะไม่ต้องให้มันแบบว่าอย่าง
ตัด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 ลงมาเรื่อยๆ แล้วค่อยตอนตอนตอนจนมาถึงข้างล่างนะครับ เราล้มทีเดียวไม่ได้ ไม่งั้นจะไปโดน บ้านคนอื่น ต้นไม้นี้ใช้เวลาประมาณ
สามวัน
สามวันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน